ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาท่าสีตรากิเลน กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์กันต่อครับ
เดือนห้า
ผ่านไปเมื่อช่วงที่แล้วครับกับโรงเรียนวัดมโนรมจังหวัดชลบุรีซึ่งก็ไม่สามารถทำคะแนนขึ้นเบียด2อันดับแรกได้
หน้าแล้ง ลมแรงพัดโช ย สายล มเหมือน
เลยต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อน
ล่อลวงหัวใจข้ากลวงเหมือน
และสำหรับช่วงนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ 11 ครับนั่นก็คือโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนจากจังหวัดเชียงใหม่ มาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะสามารถทำให้สองบัลลังก์มีการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
พร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ กับบทเพลงจำปาคืนต้นค่ะ
เดือนห้าหน้าร้อน เออวอนหัวใจเจียนบ้า ฟังเสียงเพลงครวญหาจำปาที่ทิ้งบ้านนาเข้ามาบางกอก น้องขออภัยหนีไปแล้วไม่ได้บอกเจ้าจำปาอย่าหาทางออกอยู่บ้านนอกมันเบื่อลังควายมาอยู่เมืองหลวงโดนลวงหัวใจสะบัน น้องดีเป็นสะใภ้นายพันเพียง4-5 วันแล้วเขาก็นาย ซ้ำถูกประนามยามตัวเหมือนวัวเหมือนควายโอ้เดือนหกฝนตกโปรยปลายนอนนอนร้องไห้คิดถึงสุพรรณ พี่โท พี่ขา จำปาเป็นสาวใจแตกดอกจำปาดอกนี้มันแหลกแหลกจนยับเขาสับเขาหัน จะชั่วจะร้ายก็ขอมาตายสุพรรณ คนใจซื่อที่ชื่อสายันโปรดช่วยฉันให้พ้นความอาย เดือนห้าหน้าแรงลมแรงพัดช่อ มะม่วงเจ็บหัวใจเหมือนไฟเผาสวงเขาหลวงเขาลิม เขาชิมเขานาย หวนกลับสุพรรณ มหาสายันยอดชายแม้มีช่วยให้พ้นความอายจะผูกคอตาย ใต้ต้น จำปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีเจ้าน้องชื่อเด็กหญิงนรกมลแก้วอ่อนชื่อเล่นชื่อน้องแพรอายุ10 ปีตอนนี้น้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4โรงเรียนวัดช่างเคี่ยนเจ้า
อ๋อ สาวเหนือผิวเข้มจังเลยอ่ะ
แล้วไม่แล้วสำเนียงออกเป็นภาคกลางอะค่ะ
เออมันสำเนียงแบบ
พูดภาษาอู้คำเมืองบ่ได้
อ๋อหนูที่จริงหนูเป็นคนกรุงเทพค่ะแต่ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถอยหลังขึ้นก้าวถอยหลังขึ้นก้าว
คือคุณพ่อคุณแม่
ย้ายตามคุณพ่อคุณแม่ไปใช่ไหมคะ
ย้ายไปอยู่โน่น
ค่ะ
หนูเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ
สำเนียงเขาแปลกๆอะเรา
สำเนียงแบบจะไปเหนือก็จะเป็นคนภาคกลางก็
ง่อม
กรุงเทพอยู่
ไม่ใช่
ก็สำเนียง
ที่ไหนกรุงเทพอยู่ที่ไหนคะหมายถึงว่าบ้านอยู่ที่ไหนตอนเด็กๆ
คุณพ่อคน
หนูอยู่อำเภอดินแดงค่ะ
อันนี้หนูไม่รู้นะเขาเรียกอำเภอหรือเปล่าหนูไม่รู้นะอ้าว
อำเภอดินแดง
อำเภอฮะอำเภอ
อำเภอดินแดงอ่ะ
ดินแดงเป็นอำเภอ
เขตอะเขตอะเป็นเขต
หนูไม่รู้
เขตอำเภอดินแดงเขต
ค่ะแพร
ค่ะ
ห้วยขวาง
ค่ะ
เขตห้วยขวางอำเภอดินแดง
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขามั่นใจแล้วอยู่อำเภอดินแดงแล้วแหละ
เขาอยู่ดินแดงอะ
อยู่ดินแดง
ค่ะ
พี่ฝนค่ะวันนี้ค่ะน้องๆในวัดช่างเคียนเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ คือ เสียงพุ่งดีแต่ขึ้นต้นขึ้นหัวมาอาจจะ
แกว่ง
พี่ฝนคิดว่าความตื่นเต้นยังหลงเหลืออยู่นะคะโดยเสียงของน้องแพรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่เสียงมีพลังเลยแหละในเนื้อหาของเพลงนี้ค่อนข้างจะแรงและค่อนข้างจะหนักสำหรับเด็กนะคะ
บอลใช่ครับใช่ครับ
ครูเบิร์ตคะ ที่เราจะจินตนาการได้แล้วก็พี่ฝนเชื่อว่าน้องแพรพยายามที่จะจินตนาการเหมือนอย่างท่อนจะชั่วจะร้ายก็ขอมาตายสุพรรณ
ใช่ไหม
แต่พี่ฝนอยากให้ตัวท่อนเนี้ยมันดูน่าสงสารแต่ของหนูแบบ จะชั่วจะร้ายก็ขอมาตายสุพรรณมันเหมือนจะทำสงครามยุทธหัตถีอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับในเรื่องของอารมณ์เพลงให้ได้สักหน่อยนึงอ่ะอีกนิดนึง การร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะต้องเหมือนเป็นคลื่นนะคะไม่อยากให้ร้องเป็นสับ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 เป็นห้องนะคะดอกจำปาดอกนี้มันแหลกมันจะเป็นสับสับไป ดอกจำปาดอกนี้มันแหลกอาจจะต้องมีแบบ
ผ่อนหนักผ่อนเบา
ให้มันพริ้วกว่านี้พริ้วไหวนะคะแล้วก็จะทำให้บทเพลงเนี่ยไพเราะยิ่งขึ้นโดยน้ำเสียงของหนูดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ดอกจำปาดอกนี้แหมหอมเหลือเกินเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครูเบิร์ตค่ะวันนี้น้องๆ
ครับในเรื่องโชว์นะครับก็อันนี้ก็คือแหมคนตัดสินใจเลือกชุดเนี่ยใจเด็ดมากเลยเพราะว่าดำ
ค่ะ
โศกนาฏกรรมเข้ากับเพลงก็สีเด็ดเด็ดจริงๆอันนี้ขอชื่นชมว่าตัดสินใจกล้าดีกล้าใช้สีนะครับไม่ผิดเพี้ยนใดๆที่จะใช้สีขาวดำแล้วก็ท่าเต้นอะไรเขาสุดแขนดีนะครับสุดลายดีดูกลมกล่อมดีนะครับคราวนี้ก็มีนิดนึงในเรื่องของเทคนิค acrobatic คือการตีลังกาการใช้กายกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีก็คือดีแต่ถ้าใช้มากไปมันภาษาชาวบ้านเรียกว่ามันเฝือมันล้น ใช้กำลังดีคล้ายๆเป็นไม้ตายของท่าในทีมเราแล้วกันนะครับโดยรวมก็สวยงามดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม จาก 12 โรงเรียนนะครับเราต้องการแค่ 2 โรงเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับเพื่อไปชิงแชมป์ประจำเทอมที่ 4 กันวันนี้บัลลังก์ที่ 1 นะครับก็คือโรงเรียนเทศบาล 1 วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะครับ 9.15 บัลลังก์ที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบางกะดีนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ 9.1 อันนี้นะครับน่าลุ้นทีเดียว มาจากเชียงใหม่วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่คะแนนจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาลุ้นกันหน่อยนะครับ โรงเรียนวัดช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ ทำคะแนนไปได้ 8.9 ครับ ไม่ผ่านโลก
เมื่อไม่ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะทำให้นะคะว่าที่นะคะแชมป์อันดับหนึ่งนะคะจากโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองนะคะเข้าไปนอนรอคอยชิงแชมป์ประจำเทอมเลยค่ะ
ลอยลำเลยค่ะ ลอยลำเล
เพราะว่าเราเหลืออีกแค่หนึ่งโรงเรียนเท่านั้นเองนะคะถึงผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะยังไงว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งของเราก็เข้าไปรอชิงเลย
ย ก็
ส่วน
ค่ะ
ได้เข้าไปชิงแน่นอน
บัลลังก์ที่2 นั่นรอลุ้นอีกหนึ่งโรงเรียนเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าหนูก็จะมาใหม่อีกค่ะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมค่ะ
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนะลูกนะ
ค่ะ
แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของการแข่งขันลูก
โอ
ร้อง้ไห้ร้องไห้
จริงๆก็คือกดดันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ถึงแม้จะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแต่บางทีก็มันก็เป็นความผิดหวังนะคะก็อาจจะแสดงออกมาด้วยการร้องไห้
ซ่อน มีซ่อนไว้
ซ่อนไว้ไม่เป็นไร
เสียใจก็ต้องระบายความรู้สึกออกมาบ้าง
ถือว่าสุดยอดแล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะไม่เป็นไรนะคะวันนี้ค่ะโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนค่ะจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA นะคะ 10,000 บาทค่ะ
โชคดีโชคดีลูกโชคดีลูกบ๊ายบาย แถวหน้านำไปเลย
ไม่เป็นไรลูกเนอะ มันเหนื่อยใช่ไหมมันต้องร้องไห้ออกมาเนอะมันเหนื่อย อย่างที่คุณเบิร์ตบอกมันไม่ใช่แพ้ชนะนะลูกนะมันเป็นเรื่องของ เกรดอะยังไงมาใหม่นะลูกนะเดี๋ยวไปหาที่เชียงใหม่นะไม่ต้องร้องนะ
ค่ะวันนี้ค่ะน้ำดื่มช้างนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจของน้องๆนะคะความเพียรพยายามและความเก่งกล้าสามารถของน้องๆนะคะน้ำดื่มช้างนะคะจึงมอบทุนการศึกษาให้น้องๆไปอีก 5,000 บาทค่ะขอบคุณช้างมากๆค่ะ
และทางน้ำดื่มช้างยังได้มอบน้ำดื่มช้างอีกจำนวน 1,000 ขวดให้กับน้องๆจากโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนนำกลับไปดื่มกันที่เชียงใหม่ด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราและขอให้น้องๆสู้ๆต่อไปนะครับ และจากทั้งหมด 12 โรงเรียนตอนนี้เราแข่งขันผ่านไป 11 โรงเรียนแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้ากับโรงเรียนสุดท้ายในเทอมที่ 4 นี้มาดูกันว่าพวกเขาจะมีทีเด็ดอะไรและจะสามารถช่วงชิงบัลลังก์ไปได้หรือไม่แต่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ <laughs> โอ้เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ
แดนเซอร์ของโรงเรียนเราเนี่ยจะมีการถอดเสื้อผ้ากันบนเวที
ค่ะเซ็กซี่นะคะอย่าลืมดูนะคะ